สวัสดีครับ ที่นี่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องชิวาว่าน้อยนะครับ แล้วก็น้องเฟรนช์น้อยตัวนี้นะสองตัวนี้นะครับ มาจากบ้านเดียวกันนะครับ เราจะตัดเล็บให้กับน้องด้วยนะ นี่จะตัดเอาเฉพาะส่วนปลายเล็บของน้องออกนะครับ ลดความแหลมคม เพราะเวลาที่น้องเล่นกันเนี่ย บางทีน้องไปจกตากันนะ <laughs> เอาเล็บไปจกตากันทำให้เกิดตาอักเสบได้นะครับ และควรหมั่นตรวจสอบเล็บของน้องนะครับ ตัดให้สั้นอยู่เสมอนะ เพื่อลดอันตรายจากการที่น้องจกตากันนั่นเองนะ <laughs> ไปจกตากันนะลูก เล็บยาวเลย เล็บโค้งเลย พี่ช่างจะตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยนะครับ แล้วก็อาบน้ำแช่ด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ช่วยในการปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขได้ด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมว ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของเราสามารถติดต่อได้เลยนะครับ พี่ช่างจะบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยนะ เวลาที่อาบน้ำให้กับน้องหมานะครับ เราจะบีบต่อมเหม็นให้เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ วิธีการบีบต่อมเหม็นให้กับสุนัขนะครับ หางสั้นเราก็ต้องยกหางน้องขึ้นค่อยๆนะแล้วก็ค่อยๆบีบไล่นะครับ เอาตรงเนี่ยนะฮะตรงก้นพุ่งออกจู๊ดไปเลยเห็นไหมเป็นน้ำออกสีเหลืองๆนะครับ ไม่ใช่อื้อนะ เป็นสารคัดหลั่งที่ออกจากต่อมเหม็นของน้องนะครับ มันจะมีกลิ่นคาวบีบให้ทุกครั้งที่อาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะ จะช่วยลดกลิ่นคาวได้นะครับ ต้องขออภัยภาพอาจจะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะ ช่วยลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างออกได้เลย เดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมของขี้หูนะ จะได้ไม่เป็นยีสต์ในช่องหูนะครับ ใจเย็นๆลูก ตัดเล็บกัน อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นนะครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียนวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดรายได้ส่วนหนึ่งมาใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ วันพฤหัสบดีนี้นะครับ พี่ช่างจะไปช่วยตัดขนให้กับสุนัขของคุณยายนะครับ คุณยายหนูนานะครับ คุณยายที่ตาบอดทั้งสองข้างแล้วก็อยู่ตามลำพังนะครับ คุณยายเลี้ยงสุนัขไว้2ตัวนะครับ เป็นสุนัขขนยาว1ตัว แล้วก็ขนสั้น1ตัว เราจะไปตัดขนให้กับสุนัขที่ขนยาวนะครับ เพราะสุนัขขนยาวแล้วจะมีสังกะตังด้วยนะครับ คุณยายหนูนาอยู่ที่อำเภอบ้านฝางนะครับ ได้รับการช่วยเหลือจากทางภาครัฐแล้วนะครับ ในการช่วยเหลือเรื่องที่อยู่แล้วก็เรื่องอาหารนะครับ ภาครัฐเข้าไปดูแล้วเราก็จะไปช่วยเหลือตัดขนให้กับสุนัขของคุณยายหนูนากันครับ ที่อำเภอบ้านฝางนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการด้วยนะครับ